มาเลย ใครยังไม่ได้กินมาเลย อาจะเอจะเอเอาอะไรดีวันนี้มีส้มด้วยนะลูกมีลูกพลับเอาลูกพลับ ดูสิคะ น้องกินลูกพลับ อร่อยลูกแม่แมวซื้อลูกพลับมานะคนขายบอกว่า มาจากญี่ปุ่นนะลูกจริงหรือเปล่า <laughs> ไม่ทราบแม่แมวเชื่อคนขายนะลูกบอกว่ามาจากญี่ปุ่นหวานหอมอร่อย เดี๋ยวตัวอื่นเอาไหมลูกตัวอื่น ใครยังไม่อิ่มเอาได้เลยนะโอ้โหอิ่มแล้ววิ่งกลับต้นเลยนะอิ่มแล้วนะ ใครยังไม่ได้อิ่มใครยังไม่อิ่ม <laughs> ไม่ใช่ไม่อิ่ม ไม่ได้อิ่มใครยังไม่ได้กินมาเอาเร็วเร็วเร็วมาเอาเลยเอา ลูกพลับหมดยังลูกลูกพลับหมดยังเอาเปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นอะไรดีเปลี่ยนเป็นถั่วนะมีเมล็ดทานตะวันด้วยน้องเลือกถั่วดูสิคะน้องกินถั่วนะ ถ้ากินน่ารักมากดูสิคะอร่อยไหมลูกโอ้ยดูสิคะ ว่าไง เอามองด้วยบอกว่าขอบคุณแม่แมวและเพื่อนๆที่เอ็นดูน้องๆกระรอกนะคะเอ็นดูหนูๆขอบคุณมากเลยจ้าดูสิคะน้องไม่กินเยื่อของเม็ดถั่วด้วยนะคะน้องกินแต่เนื้อถั่วนะคะ ใช้สองมือหมุนเอาว่องไวดูสิคะหมดแล้วเอาอะไรอีกเอาถั่วนะน้องบอกว่าขอกินถั่วนะกำลังมันปาก <laughs> ดูสิคะ น้องใช้มือจับเม็ดถั่วนะคะหมุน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 นะกินคล่องแคล่วนะคะมีความ เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกินถั่ว <laughs> ไม่กินเยื่อของเมล็ดถั่วด้วยนะคะเรายังกินเยื่อนะขี้เกียจปอก <laughs> น้องปอกเยื่อออกนะกินแต่เนื้อข้างในนะน้องบอกว่าอร่อยมากเลยแม่แมว ถั่วนะดูสิคะกินอย่างน่ารักมากเลยเคี้ยวแก้มตุยเลยดูสิคะน่ารักจังเลยนะดูเอาอะไรอีกลูกเอาอะไรอีก เอาถั่วอีกแล้วน้องบอกขอถั่วโอ้ไป เปลี่ยนท่ากินนะโอ้ดูสิคะกินอย่างเท่นะท่ากินนะเปลี่ยนท่ามั่งน้องบอกว่ากินท่าเดิมมันเมื่อยแม่แมว <laughs> เปลี่ยนท่ามั่งดูสิคะน่ารักจังเลยนะ ที่สวนจตุจักรนะจ๊ะสวนจตุจักรจ้า เดี๋ยวแม่แมวไปตรงอื่นก่อนนะลูกวันหลังมาให้ใหม่นะจ๊ะ